เราไม่ได้เกิดมาชาตินี้ชาติเดียวเราเกิดมาหลายแสนชาติหลายโกฏกับนับไม่ถ้วนเพราะอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกพันเราจึงหลงทางเดินในวัฏสงสารทำบาปบ้างทำบุญบ้างสับสนปนเปกันไปกรรมเหล่านั้นเมื่อถึงเวลาสมบัติมันครบถ้วนมันก็จะให้ผลสลับซับซ้อนเรียกว่าวิบากกรรมวิบากนี้ไม่ใช่คนธรรมดาจะคิดจะเข้าใจได้ด้วยความคิดพอได้จังหวะได้โอกาสมันก็มาให้ผลเราเคยได้ยินว่าเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรไอ้เจ้ากรรมนายเวรนั้นมันไม่มีตนมีตัวแต่มันเป็นกฎธรรมชาติอันหนึ่งเรียกว่ากรรมนิยามตากรรมนิยามตาความเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามกฎที่กระทำขึ้นมามันมีผลเข้าใจยากหน่อยท่านก็เลยสอนเปรียบเทียบเป็นตนเป็นตัวเจ้ากรรมนายเวรก็ไม่เป็นไรเชื่ออย่างนี้ไว้ก่อนก็เป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นมีบุญเป็นวิบากโลกิยะสัมมาทิฏฐิแต่อันนี้เขาจะไปฟ้องใครถ้าพูดเป็นตนเป็นตัวเป็นปุคลาธิฐานเป็น physical way of speaking เป็นคำพูดที่เป็นตัวตนก็เรียกว่ายมพบาลนั่นแหละที่จะเป็นผู้ที่เขาจะไปฟ้อง